สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วครับ ทางช่องคนบ้านนอกพันเลาะนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้พอดีว่าเดินทางมาทางมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ มาหาลูกแล้วครับ มาเยี่ยมลูกชาย แต่ก็มาเยี่ยมพี่น้องเพิ่นนำเนาะพี่น้อง นี่ครับ มาพ้องัวพอดีครับนี่ อู้ ใหญ่แฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นงัวพื้นบ้านครับ แดงสมบูรณ์ อ้วนบักอย่างใหญ่แล้วพี่น้อง อ้วนคักครับนี่ ว่าเป็นควายนะครับ หลังเปดเปดบักใหญ่กลมอุดรูดเลยพี่น้อง เป็นงัวที่สมบูรณ์ดีคักอีหลีครับพี่น้อง บ่แม่นงัวใหญ่เนาะ งัวพื้นบ้านนี่ครับ สูงก็สิอยู่ประมาณจัก 130 แล้วพี่น้อง 30 กว่าๆ แล้วนี่ เป็นงัวแม่ขาวแม่นวลเนาะ งัวนวลเพิ่นเอิ้นทางนี้เนาะ บ่มีว่าติดโบดติดหยังเนาะพี่น้อง แต่อ่อนซ้อนความอ้วนเนาะ หางกับพัวบักใหญ่เลยครับ ขาตันจื้อลือเนาะ <laughs> โอ้ อ้วนคักครับ มาเห็นผมเลยสะออนแล้วพี่น้องนี่ งัวพื้นบ้านเนาะ งัวพื้นบ้าน บ่แม่นงัวพันธุ์อันนี้ครับ งัวไทยพื้นบ้านเฮานี่ครับนี่ แต่ความอ้วนนี่กินขาดเนาะพี่น้อง กระดูกแทบบ่เห็นแล้วนี่ บ่เห็นกระดูกเลย เดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ มีอยู่สองตัวเลยพี่น้อง คอกเพิ่น แต่ตัวนี้เป็นลัมปีเนาะพี่น้อง ลัมปีสกินครับ แผลแตกแผลยุบเบิดแล้วครับนี่ เป็นงัวแม่แดงเนาะพี่น้องเนาะ แดงหน้าขาวๆ มนๆ ครับ ทางนี้อาจจะย้อนแสงแน่นอนนี่ เดี๋ยวพาอ้อมไปเบิ่งฝั่งนั้นครับ แต่สิอยู่ติดคอกแน่ครับพี่น้อง เนี่ยนะครับพี่น้อง เป็นลัมปีเนาะ เป็นลัมปีหาแต่เซาแล้วพี่น้อง แผลตกสะเก็ดลอกออกเบิดแล้วครับ เป็นฮอยด่างฮอยแป้วเนาะ ก็ต้องใช้เวลารักษาจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเป็นสภาพเก่าแล้วครับ งัว สองตัวแล้วพี่น้อง แต่เรื่องราคาเพิ่นซื้อมาก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่า พ่อเพิ่นก็อยู่ข้างในหมดแล้วประสบอุบัติเหตุ รถชนกันเนาะ บ่ได้เอิ้นเพิ่นออกมาถามเนาะ เนี่ยพี่น้อง แผลนี่ก็แผลใหญ่ครับนี่เห็นขาวๆนี่เนาะ แต่ก็แห้งแล้วครับเพิ่นใส่ยาใส่หยังให้เนาะเหลือแผลเดียวนี่ครับนี่ ซุมหนึ่งก็ ตกสะเก็ดหลุดออกเบิดแล้วเนาะ แม่นี่ก็แม่ใหญ่เด้อพี่น้อง น่าจะประมาณลูกสองลูกสามแล้วเนาะ เบิ่งจากเขากันเขาแล้วพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนงัวแม่นี่ครับ เนี่ย อ่อนซ่อนแม่นี่นะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เขาเห็นเหียนตุ๊ตู่แล้ว งัวไทยกี่กับพ่อแม่นเนาะพี่น้องงัวพื้นบ้านนี่แหละก็ตัวสูงเติบอยู่130อยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งแผ่นหลังเนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ คุณครับ ซ้ำกันกับควายเนาะพี่น้องกลมบุรูดเนาะนี่ โอ้ยอ่อนซ้อนกับเนื้อหนัง เนี่ย ขุนข้นครับจับได้รูปได้เนาะ ขนาดผมหาแต่มาเทื่อแรกครับนี่ไม่เห็น โอ้กันอ้วนแบบนี้ก็เป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้องตัวบักใหญ่เลยครับ บ่สูงแต่ว่าใหญ่เนาะ ใหญ่งามก็งัวพันธุ์สูงๆหมดแล้วมีแต่ซี่โครงนะครับงัวพันธุ์ ผู้เพิ่นเลี้ยงบ่น้ำเลี้ยงบ่ดีเนาะ อันนี้นี่ อ้วนบักอย่างครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งส่วนท้ายเนาะ มันซ้อนแห้งครับ คุณละแข้งขา งัวไทยพื้นบ้านเนาะ แต่เบิ่งกกหางเลยพี่น้อง สำฝ่ามือเด้อพี่น้องเด้อเงาหางเนาะ เงาบักใหญ่เลย สำฝ่ามือบานๆออกแล้วพี่น้อง โอ้อ่อนซ้อนแห้งพี่น้องครับ นมก็ บ่มีติ่งเนาะพี่น้องเบิ่งแล้ว ถ้าเป็นงัวแดงงัว ติดโบสนี่โอ้สุดยอดแล้ว แม่นสิเป็นงัวไทยบ้านก็เนาะ อ้วนปานนี้ เอาครับ <laughs> พามาเบิ่งงัวซื่อดอกพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวเข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ